สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะวันนี้เรามีเรื่องร้อนแรงในตลาดคริปโตมาอัปเดตกันนะทั้งเรื่อง Tether นะที่อาจจะถูกถอดออกจากตลาดยุโรปในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับและการคาดการณ์ว่า XRP อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับตลาด Stablecoin และตลาดการเงินในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะก่อนเริ่มนะขอเน้นว่าวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับเป็นเพียงข้อมูลข่าวสารโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจทุกครั้งด้วยนะครับ เอ่อเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของ Tether นะ ยู เอส ดี ที นะครับซึ่งกำลังเผชิญกับความเสี่ยงในการถูกถอดออกจากตลาดยุโรปนะเนื่องจากกฎระเบียบมิก้านะครับ ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ตลาดคริปโตในยุโรปนะเกิดความไม่แน่นอนอย่างมากนะ Coinbase เองนั้นเนี่ยมีการประกาศลบ ยู เอส ดี ที ออกจากแพลตฟอร์มนะครับ โดยให้เหตุผลนะว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะแม้ว่าทาง Binance และ คริปโต ดอท คอม จะยังคงอนุญาตให้ซื้อขาย ยู เอส ดี ที อยู่ ในยุโรปนะครับแต่หลายฝ่ายคาดว่าการลบ ยู เอส ดี ที ออกจากตลาดนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อสภาพคล่องและการทำธุรกรรมข้ามพรมแดน Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ที นั้นเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับในระบบการเงินดิจิทัลนะแต่การที่มิก้าเข้ามาควบคุมอาจทำให้ตลาดคริปโตในยุโรปต้องเผชิญกับความเสี่ยงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ จวนอินาซิโกนะจากมิก้าคริปโตอลิอันกล่าวนะครับว่าการถอด ยู เอส ดี ที เอ่อเกิดขึ้นจริงนะครับ ความผันผวนของตลาดหากนะการถอด ยู เอส ดี ที เกิดขึ้นจริงความผันผวนของตลาดและความไม่แน่นอนในวงการคริปโตอาจจะเพิ่มขึ้น มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูมูลค่าตลาดของ Stablecoin ยู เอส ดี ที นั้นเนี่ยปัจจุบัน มีมูลค่าตลาดนั้นอยู่ที่ จริงๆถ้าถ้าเทียบใน Stablecoin ด้วยกันนั้นเนี่ยก็มีมูลค่าตลาดอยู่ในอันดับหนึ่งนะรองลงมาก็คือตัว ยู เอส ดี ซี นะครับ แต่ว่า Market Cap นะของ ยู เอส ดี ที ปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เพิ่มขึ้นนะถ้าเทียบในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยเพิ่มขึ้นจากระดับหนึ่งร้อยสามสิบสาม billion นะครับสูงสุดมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบ billion นะตอนนี้ อยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยสามสิบแปด billion นะครับ ดูกราฟตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะสำหรับมูลค่าตลาดของ Stablecoin นะ ของ ยู เอส ดี ที นะครับถ้าดูตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบห้า มาจนถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งมาถึงประเด็นนะตัว ที่เกี่ยวกับตัว XRP บ้างนะซึ่งก็กำลังถูกนะครับ มองนะว่าอาจกลายเป็น ตัว stablecoin ตัวสำคัญนะ อาร์ แอล อาร์ แอล ยู เอส ดี นั่นเนี่ยอาจจะเป็นตัว stablecoin สำคัญในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งการที่ Ripple ได้เข้าได้เข้าร่วม ไอ เอส ดี เอ นะ International Swap and Derivative Association นั้นเนี่ยก็สะท้อนถึงเป้าหมายเชิงกลยุทธ์นะครับในการรวม บล็อกเชนนะเข้ากับตลาดการเงินแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่ง Ripple ได้รับสถานะ Associate Member นะจาก ไอ เอส ดี เอ และตั้งเป้าหมายให้ XRP เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสินทรัพย์ดิจิทัลและการชำระเงินข้ามพรมแดนนะครับด้วยความเร็วและ ต้นทุนที่ต่ำกว่าระบบธนาคารแบบดั้งเดิมนะ XRP มีศักยภาพในการช่วยเพิ่มสภาพคล่องในตลาดการเงินทั่วโลกนะครับ XRP เป็นสินทรัพย์ที่สามารถรองรับธุรกรรม ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รายการต่อวินาทีและมีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการปรับปรุงระบบการชำระเงินแบบดั้งเดิมนะครับ นอกจากนี้ธนาคาร เอ่อ เอส บี ไอ Holding นะนอกจากนี้ เอส บี ไอ Holding นะครับในญี่ปุ่น ยังวางแผนที่จะให้ทุกธนาคารในประเทศนะใช้ XRP ในปี สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและลดต้นทุนในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะในงาน Osaka Expo สองพันยี่สิบห้า นั้นเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำ XRP มาใช้ในในระดับที่กว้างขวางขึ้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนั่นเนี่ยก็คือ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง นะซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการเงินระหว่างธนาคารทั่วโลกนะครับ Ripple และ XRP เองนั้นเนี่ยได้รับการออกแบบมานะให้สอดคล้องกับมาตรฐานนี้นะ ทำให้สามารถเข้าร่วมกับการเงินแบบดั้งเดิมได้อย่างราบรื่นนะครับ ก็มี ตัวโปรเจกต์ที่ สร้าง นะให้สอดคล้องกับมาตรฐานนี้เนี่ยก็มีตัว Cardano นะ Stellar นะ ไอ โอ ที เอ นะครับ Quant นะแล้วก็ XRP และ Algorand นะครับ ซึ่งมาตรฐานนี้เนี่ยก็จะช่วยลดข้อผิดพลาดนะเพิ่มความน่าเชื่อถือและสร้างความเชื่อมั่นให้สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ XRP ก็มีศักยภาพในการเป็นตัวกลางในการโอนเงินระหว่างประเทศนะและมีการชำระเงินอย่างรวดเร็วนะซึ่งเป็นจุดเด่นนะครับที่ทำให้ตัว XRP มีบทบาทสำคัญในยุคที่ตลาดการเงินกำลังเปลี่ยนแปลงด้วยนะ นั่นก็เป็นข้อมูลนะครับที่อยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆดูนะ XRP เอ่อ เอส บี ไอ Holding นั้นเนี่ยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเขาจะถือนะตัว XRP ไว้ไว้เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับเอ่อ MicroStrategy ที่ถือ เอ่อ Bitcoin นะในใน balance sheet ของเขานะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆดูวันนี้ครับสำหรับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับกับ XRP ตอนนี้นะส่วนราคานะของ XRP นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ สองจุดหนึ่งห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ ยัง รักษาแนวรับนะที่ ประมาณสัก สองจุดหนึ่ง เหรียญได้อยู่นะครับ แต่ก็ ค่อนข้างที่จะทำจุดสูงสุดนะที่ ที่ต่ำลงนะมีแรงกดลงมาอยู่นะ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่มาแชร์เพื่อนๆฟังนะสำหรับ ภาพรวมตลาดนะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับ เก้าหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ XRP เอง มีมูลค่าตลาดโดน Tether นะแซงขึ้นไปนะครับ แต่ก็ห่างกันไม่เยอะมากนะก็อาจจะ สลับกันขึ้นลงนะครับมีมูลค่าตลาดอยู่อันดับที่สี่นะครับ ส่วนภาพรวมตลาดคริปโตทั้งหมดก็อย่างที่เพื่อนเห็นในหน้าจอนี้นะ โอเคนี่ก็เป็นภาพรวมของสถานการณ์ในวงการคริปโตนะครับที่กำลังร้อนแรงในช่วงสิ้นปีนี้หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อสนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ